สวัสดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโต้ในคลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำไอเดียในการเปิดหาตัวละครจุดเด่นตัวละครที่เป็นตัว limit กำลังจะใกล้เข้ามาเร็วๆนี้แล้ว มีตัวอะไรบ้างความสามารถคร่าวๆเป็นอย่างไร ถ้าเปิดมาแล้วต้องทำ combo ต้องเล่นกับตัวอะไร เดี๋ยวจะแนะนำให้ในคลิปนี้ครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีตัวละครที่ทาง Official เนี่ยเขาได้โปรโมทหรือว่าประกาศ Deep Marketing รู้สึกว่าตัว 2 ตัวใหม่นะครับจะมาในช่วง patch 1.1 ด้วย ก็โอ้โหหรือเราจะเผื่อเพชรไปรอตัวหน้าดีวะอ่ะโอเคเรามาวิเคราะห์กันสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาช่องทางในการเติมเกมออนไลน์ต่างๆครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำแล้วก็บอกต่อกันรีวิวจากการใช้งานจริงจากการเติมจริงครับผม PowerPay เนี่ยผมเติมมาปีกว่าๆโอ้ยจะ2ปีแล้วนะครับผมเพื่อนๆที่อยากเติมเกมออนไลน์ต่างๆเนาะสามารถเติมง่ายๆผ่านหน้าเว็บ PowerPay โดยการเติมใช้แบบ UID ครับเพียงแค่เพื่อนๆนั้นกรอกเลข UID ของเกมเกมนั้นที่ตัวเองจะเติมเนี่ยกรอกลงไปแล้วทีนี้ก็สามารถที่จะกรอกโค้ดออโต้นะครับชื่อช่องเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดจากการเติมเกมต่างๆด้วยยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังหาช่องทางในการเติมเกมอยู่แบบถูกปลอดภัยไว้ใจได้แล้วก็มีเครดิตที่ดีนะครับทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอย่าลืมคิดจะเปย์ต้องคิดถึง PowerPay เลยโอเคมาและภาพที่เพื่อนๆได้เห็นในหน้าจอณตอนนี้เขาทั้ง4คือตัวละครระดับ Limited 5ดาวครับที่จะ rate up มาให้เรานั้นได้สุ่มกาชาหากันโดยที่ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นตู้กาชาประจำ patch 1.0 2 ตัวเนาะก็คือจะมีตัวของจี้เหยียนนะครับพ่อหนุ่มมังกรเขียวเฟี้ยวฟ้าวกว่าใครแล้วก็เห็นไหมผมแดงๆสวยๆน่ารักน่ารักนะครับตัวละครตัวนี้ก็มีชื่อว่ายินหรินสาวผมแดงแรงฤทธิ์สุดอาร่าอาร่าแล้วมาดูทางฝั่งขวามือของเรากันบ้างครับอีก2ตัวละครนะฮะ2ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ทาง Official นั้นได้ทำการประกาศ Deep Marketing หรือให้มองในเชิงการตลาดมันคือการ spoil ตัวละครใหม่ที่จะเข้ามา patch หลังๆนั่นเองนะครับซึ่งดูจากไทม์ไลน์ก็น่าจะมาราวๆ patch 1.1 เนาะมันก็น่าจะเป็นการแบ่งครึ่งเหมือนกันก็คือช่วงครึ่งแรกของ patch 1ตัวแล้วก็ช่วงครึ่งหลังของ patch อีก1ตัวครับผมอ่ะไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นใครเขามีความสามารถอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับไม่รู้แล้วก็ไม่ leak ด้วยเราจะไม่คุยข้อมูลหลุดที่ Official ยังไม่ได้เปิดเผยและยังไม่ได้ประกาศกันนะครับเท่าที่ผมพอรู้คือตอนที่สมัยผมเล่น CBT 2 หรือว่า Serve Beta 2อ่ะตัวละครผมขาวๆอะครับรู้สึกว่าชื่อจีนเขาจะชื่อว่าจินซีใช่ไหมหรือว่าจินซีนะครับเอ้ยแต่จริงๆเรียกจินซีนี่ก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะคือตัวของเขานั้นสว่างแสบตามาก <laughs> ถ้าใครได้ดูไลฟ์ตอนที่ผมเล่นไปนะ โอ้โห คือแบบขอแว่นดำแป๊บนะครับ คือนึกว่าหลอดไฟเดินได้ <laughs> เรียกได้ว่าสวยสง่าออร่าจับจริงๆครับคนคนนี้ ส่วนอีกหนึ่งตัวละคร ชางรี่เป็นใครมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้คือเธองดงามโดนใจผมมากๆ หลังจากที่เขานั้นได้ปรากฏตัวในคลิปโปรโมทของ Official ใจผมมันก็จับจองเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือเนี่ยอยู่กับว่าดวงผมจะจับจองเขาหรือเปล่านะ ถ้าดวงผมไม่จับจองเขาก็คืออาจจะหลุด rate ได้นะครับ คือไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเวลาเล่นเกมกาชา โอ้โห คือแบบอวยตัวไหนแม่งหลุด rate ทุกทีเลย ตูจะบ้าตาย เอาเป็นว่าเราไม่ได้มีข้อมูลของ2ตัวละครตัวนั้นเลย เพื่อนๆที่เน้นเปิดกาชาจากตัวอวยตัวละครที่เราชื่นชอบอะแล้วไม่ได้กะจะทำทีม damage ลม แล้วก็ไม่ได้กะจะทำทีมสายฟ้าในช่วง patch แรกๆ จริงๆ ถ้าเราอวยแล้วเราเก็บเพชรไว้ ข้ามไปรอตัวที่เราชื่นชอบเลยก็ได้นะครับ ก็คือข้าม patch 1.0 แล้วก็ไปรอ 1.1 เลยสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับตัว 1.0 เนาะแต่ทีนี้เรากลับมาดูณปัจจุบันในหน้าเวลานี้ของเรากันดีกว่าครับ เนื่องจากวันพรุ่งนี้เซิร์ฟจะเปิดแล้ว แล้วตู้กาชาก็จะมาแล้วนะครับ ตู้แรกคือตู้จีเหยียนเนาะ เราเลยต้องเตรียมตัวไว้ว่า เฮ้ย เลือกใครดีวะ ระหว่างจีเหยียนหรือว่าจะเป็นหยินหลินนะครับ ประเด็นแรกที่อยากบอกเพื่อนๆ ผมจะย้ำเสมอนะว่าชอบตัวไหน อวยตัวไหนเปิดเลย 2 ตัวนี้เก่งทั้งคู่ครับ เลือกตามความชอบได้เลย เพราะว่าในเชิง meta นี่คือใช้งานได้ยันคอนเทนต์ endgame เลย และทีนี้เราจะตัดประเด็นเรื่องความอวยออกก่อนแล้วกันเนาะ มาดูในเรื่องเชิง meta ด้านการใช้งานกันบ้างครับ คือคุณต้องดูก่อนว่าคุณอยากจะเล่น damage ลม AOE จากตัวของจินเหยียน หรือว่าคุณอยากจะทำทีม full damage สายฟ้าก็คือทำทีม full สายฟ้าไปเลยนะครับ ก็คือจะมีตัวของคาคาโร่แล้วก็เอามาเล่น combo กับยินหลินนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆรู้สึกสนใจจีเหยียน ความคุ้มค่าในการเปิดตู้ตู้นี้ เฮ้ย น่าสนใจเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละคร4ดาวที่จะมาด้วยกัน อย่างพี่แว่นผมแดงโมเทฟี่นะครับ เขาสามารถที่จะเอามาเล่น combo คู่กันกับจีเหยียนได้ ให้เพื่อนๆดูจุดเด่นของจีเหยียนก่อนละกัน ก็คือเปอร์เซ็นต์ส่วนมากในการทำ damage ของเขาอะครับ damage นั้นจะมาจาก Heavy Attack ก็คือเป็นจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เลย จีเหยียนจะกด ulti เพื่อเข้าสู่โหมดมังกร แล้วก็ลุย take field ทำ damage ได้เรื่อยๆเลยครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวของมอร์โทฟี่เนี่ย เขาจะใช้ Outro Skill นะครับ buff จีเหยียนให้สามารถทำ damage Heavy Attack ได้รุนแรงมากขึ้นไปอีก นอกจากนั้นยังไม่พอนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆปลดกลุ่มดาวให้กับโมโทฟี่นะครับ สุ่มกาชาได้ตัวละครเดิมซ้ำๆ เขาก็จะเก่งมากขึ้นไปอีกครับ เพราะว่ากลุ่มดาวของเขาอ่ะสามารถที่จะยืดระยะเวลา ulti ได้ ulti ของเขาอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆในน้อยในเกมเกนชินนะครับ ในน้อยในเกมเกนชินคือเขาจะทำกระสุนน้ำทำ damage จากนอกสนามใช่ไหม แต่ว่าตัวของพี่มอร์เทอร์ฟี่เนี่ย ถ้าผมเรียกผิดหรือเรียกไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าชื่อตัวละครแต่ละตัวที่ค่อนข้างอ่านยากในระดับหนึ่งนะครับ เขานั้นจะใช้ ulti ได้นานขึ้นครับ เขาจะโจมตีเป็นกระสุนไฟจากนอกสนาม ถ้ามีกลุ่มดาวก็อยู่นานขึ้น แล้วถ้าเกิดยิ่งมีกลุ่มดาวลึกๆมากขึ้นไปอีก ก็จะมีความสามารถในการ buff ทีมเพิ่มเติมด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าทีมของจี้เหยียนของคุณน่ะ มันก็จะมี damage จากตัวของเขาที่เป็น main DPS แล้วก็ทำ AOE damage นะครับ วงกว้างๆโหดๆไปเลย ทีนี้ก็จะมี damage นอกสนามจากตัวของมอร์โทฟี่เนี่ยมา support อีก โอ้โห แล้วก็มี buff เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ทีมก็จะเป็นทีมที่เก่งแล้วแรงมากๆในช่วง patch 1.0 นั่นเอง ถ้าเกิดคุณอยากให้ทีมนี้มันอัปเกรด มันเก่ง มันแรงมากขึ้นไปอีกครับ ตู้สุ่มกาชาผู้เล่นใหม่ให้สุ่มหาเวลีน่าจัง จริงๆเรียกว่าท่านเวลีน่าเลยก็ได้ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่โหดมากๆ นอกจากจะมีความสามารถในการ heal แล้ว ยัง buff เพื่อนได้โหดมากๆ ทำให้ทีมของเรานั้นมันแรงแล้วก็แรงมากขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมนี้ก็จะครบ 1 ทีมในช่วง patch 1.0 แล้วคุณสามารถที่จะเอาไปลงคอนเทนต์ยากๆ อย่างการลงโฮโลแกรม แล้วก็การไต่หอได้เลย ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจถ้าเพื่อนๆนั้นอยากจะเล่นทีมนี้ หรือถ้าเกิดคนที่ไม่มีงบ หรือว่าสุ่มกาชาตู้ผู้เล่นใหม่แล้วไม่ออกเวดีน่าจังเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาตัวละคร 4 ดาวมาแทนก่อนได้ ซึ่งตัวละครตัวนั้นคือไปจือนั่นเองนะครับ ก็ลองคิดดูว่าเพื่อนๆนั้นอยากเล่นทีมนี้ไหม อยากเล่น combo นี้ไหม ถ้ามันตอบโจทย์มันตรง เฮ้ยจัดไปลุยเปิดหาตัวละครตัวนี้เลย โอเคบอทีนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆนั้นอยากจะข้ามตู้จีเหยียนมาหายินหลิน แน่นอนว่า meta สายฟ้าก็พร้อมให้คุณเล่นเหมือนกันแล้วพร้อมมากกว่าทีมอื่นๆด้วยครับลำดับแรกๆก็คือให้เพื่อนๆนั้นสุ่มหาคาคาโร่จากตู้ผู้เล่นใหม่มาก่อนยืนพื้นเป็นคาคาโร่เนาะทีเนี้ย ตัวของยินหลินเนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยสุ่มตามมาพอสุ่มตามมาจับ 2 ตัวละครนี้มาเล่น combo ด้วยกันครับ โดยที่ main DPS หรือว่า main damage หลักของเราเถื่อนๆโหดๆจะเป็นพี่คาคาโร่นั่นเอง เขาโอ้โหแรงมากตอนสมัยผมเล่น CBT 2 อ่ะตัวนี้คือตัวที่ทำ damage เป้าเดี่ยวได้หนักหน่วงแล้วแรงที่สุดแล้วครับ เขาจะเป็นตัว on field ที่ทำ damage ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราจะเอายินหลินเนี่ยนะครับมาเป็นตัว sub DPS ก็คือยินหลินสามารถที่จะแปะ mark สายฟ้าใส่มอน แล้วทำ damage จากนอกสนามเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างได้แล้วยังมีการ buff โบนัส damage สายฟ้าให้กับทีมและ buff โบนัสท่าไม้ตายให้กับทีมอีกโอ้โหทีมสายฟ้าคุณนี่โหดจัดแรงจัดๆเลย ยังไม่พอเพียงเท่านั้นครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวดีน่าจังใน ID นะฮะ สามารถเอามา buff มันก็จะแรงมากขึ้นไปอีก อัปเกรดมากขึ้นไปอีกครับ และสำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ย เราแม่ง Dark Souls player ว่ะ heal คืออะไรโล่คืออะไรไม่ต้องการ เห็นไหมในตู้ หลังนะครับ มันจะมีตัวละคร 4 ดาวที่สามารถเอามาเล่นด้วยกันได้อีกก็คือ เราจะ drop เวอรีน่าจังออกและใส่คุณลุงแว่นผมฟ้าคนนี้นะครับรู้สึกว่าเขาจะชื่อว่าหยวนหวูใช่ไหมเอามาปักเสาสายฟ้าที่ช่วยทำ damage จากนอกสนามเพิ่มเติมได้อีกทีมันก็จะแรงมากขึ้นไปอีกเว้ยเพราะว่าหยินหลินมีความสามารถในการ buff ไงแล้วเราก็เล่นเป็นสายฟ้า 3 ตัวเลย ก็จะแรงแบบแรงมากนะครับคือมีไอเดียการเล่นได้อย่างหลากหลายเลยการพลิกแพลงของตัวละคร sup ในตำแหน่งสุดท้ายครับผมถ้าเพื่อนๆนั้นไม่มีงบหรือว่าเปิดเวดีน่าจังไม่ออกก็เหมือนเดิม เหมือนกับไอเดียทีมจี้เหยียนก็คือว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวละคร heal 4ดาวอย่างไปจือนะครับเอามา sup แทนไปก่อนก็ได้ และทั้งหมดนี้คือไอเดียในการเปิดหาตัวละครเน้นคำเดิมนะอวยตัวไหนชอบตัวไหนเป็นพิเศษลุยเปิดตัวละครที่เราชื่นชอบได้เลย แล้วเราก็ค่อยมองดูว่าเราอ่ะจะประกอบรูปทีมรูปร่างให้เขาอย่างไรให้มันแบบกลายเป็นทีม combo เดียวกันอย่างเงี้ยครับนี่แหละนี่ก็จะเป็นภาพรวมที่ผมนั้นได้ทำการสรุปคร่าวๆมาให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรื่องไกด์วิธีการปั้นตัวละครผมตั้งใจจะทำคลิปแยกให้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมีไกด์ตัวของจี้เหยียน แล้วก็ ตัวของยินหลินมาให้ด้วยครับ แล้วก็ตัวละครหลายๆตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปรายละเอียดแยกให้อีกคลิปหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดผมมาไกด์ในคลิปนี้คลิปมันจะยาวเกินไปครับ ในคลิปนี้หลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาต้องการแค่ว่าเขาจะวางแผนเลือกเปิดตัวละครตัวไหนดีเนาะ อันนี้แหละก็จะเป็นไอเดียจุดเด่นโดยคร่าวๆให้กับเพื่อนๆ ก็พรุ่งนี้นะครับเซิร์ฟจะเปิดแล้วขอให้เพื่อนๆโชคดีในการสุ่มกาชา และเพื่อนๆอย่าลืมนะพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับ วันที่ 23 เวลา 9 โมงเช้า Wuthering Waves จะเปิดเซิร์ฟให้พวกเราเข้าไปเล่นกัน โดยที่ประเทศไทยของเรานั้นจะเลือกเป็นเซิร์ฟโซน SEA หรือว่า Southeast Asia ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โซนบ้านเรานั่นแหละ ผมได้ทำการแปะลิงก์ live stream รวมตัวนัดผู้เล่นใหม่มาเจอกันในไลฟ์แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆนั้นสามารถที่จะกดเพื่อไปรับการแจ้งเตือน live stream ไว้ก่อนได้ ก็คือว่า จะกดตรงในลิงก์ปักหมุด หรือว่าจะเป็นลิงก์คำอธิบายใต้คลิปก็ได้ครับ คิดว่าตอนนี้เพื่อนๆทุกคนน่าจะตื่นเต้นและพร้อมที่จะไปลุยกันในวันพรุ่งนี้แล้ว ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข แล้วก็happy enjoy กับการเล่นเกมเกมนี้ อย่าลืมนะพรุ่งนี้รวมตัวกันเจอกันนะครับ ไว้เจอกันไป บ๊ายบาย